สำหรับคนชอบกินอาหารที่บ้านนะคะทำเองเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ เมนูที่เราทำได้ค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะคะ ที่หนูดีชอบกินมาก ๆ ก็คือกลุ่มของผักที่ดองเอง แต่ว่าเวลาดองเนี่ยค่ะมันก็จะมีดองสไตล์ไทย ดองสไตล์ฝรั่งนะคะ หรือว่าดองสไตล์เกาหลี ดองสไตล์ญี่ปุ่น หลายวิธีดองมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูดีอยากจะมาแชร์วิธีการดองผักกรอบสไตล์เกาหลีที่ทำแค่วัน 2 วันใส่ตู้เย็นไว้ก็สามารถทานได้เลยค่ะ ซึ่งหนูดีก็ลองทำดองหลาย ๆ แบบนะคะ เช่น sauerkraut นะคะ ที่ดองแบบเยอรมันที่เอากะหล่ำปลีทั้งหัวเนี่ยค่ะ มาซอย ๆ แล้วก็ขยำกับเกลือ แล้วก็ดองเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง อันนั้นใช้เวลา 15-20 วันกันเลยทีเดียว ก็เลยคิดว่าสำหรับมือใหม่อย่าพึ่งเลยดีกว่านะคะ ลองดองแบบง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะทำกินได้ง่าย ๆ ในบ้านเรานะคะทำวันนี้มะรืนนี้ก็กินได้แล้วค่ะ แล้วก็เก็บในตู้เย็นมันก็สบายใจดีเนาะ โอเคเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างค่ะ สำหรับวัตถุดิบของเรามีไม่กี่อย่างเองค่ะ สามารถดองเป็นผักสไตล์กรอบแบบนี้ได้นะคะ ก็คือวันนี้ดีใช้หัวไชเท้า แล้วก็หัวแครอทนะคะ หนูดีได้มาเป็นแครอทจิ๋ว แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นแครอทจิ๋วนะคะ แครอทใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกันเลย แครอทจิ๋วแบบนี้ดีจะไม่ปอกเปลือกนะคะ แต่ถ้าเป็นแครอทใหญ่บางทีก็ปอกเปลือก เพราะว่ามันก็จะแบบดูเนียนสวยต่างกันเนาะ เปลือกแครอทกินได้นะคะ เปลือกหัวไชเท้าจริงๆก็กินได้ด้วยนะคะ ก็ใครจะปอกหรือไม่ปอกเป็นเรื่องของรสนิยมค่ะ ส่วนสิ่งที่ตัวสูตร original ของเขาถ้าใครกินในร้านอาหารเกาหลีเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเขาดองอะค่ะ น้ำดองมันจะไม่เป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ เพราะว่าเขาใช้น้ำส้มแบบใสกิ๊กเลยแบบน้ำส้มอสรนะคะ เราก็ใช้น้ำตาลทรายขาว แต่หนูดีขอปรับสูตรมานิดนึงเนาะให้มันรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นนิดนึง น้ำส้มสายชูดีปรับมาเป็นน้ำส้ม Apple Cider Vinegar นะคะหอมมาก แล้วก็น้ำตาลดีใช้เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวแบบผงนะคะ ก็คือ brown sugar coconut nectar นะคะ โอเคเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ใส่ในน้ำดอง ส่วนเกลือวันนี้ดีใช้เป็นดอกเกลือนะคะ ก็ใช้ในการขยำผักแล้วให้มันคายน้ำออกมานิดนึงค่ะ เพื่อให้ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะดูดซับน้ำดองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นดีจะไม่ผสมเกลือลงไปในน้ำดอง แต่จะใช้เกลือในการขยำกับผัก แล้วก็เอาผักนั้นนะคะ ที่คายน้ำออกไปแล้วหลังจากตั้งไว้สัก 15 นาทีเนี่ยค่ะ ใส่ขวดแล้วก็เทน้ำดองใส่ค่ะ โอเคเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ในการที่จะหั่นผักนะคะ ดีก็จะมีแล้วแต่ถ้ามีผักกี่ชนิดก็จะมีจำนวนโบว์นะคะ หรือว่าโถเท่านั้นเลย วันนี้ดีหั่นผัก 2 ชนิดจะมีโถ 2 โถนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะหั่นผักลงไปเป็นเส้น วิธีการหั่นนะคะ ดีก็จะเอาผักมาแล้วก็วัดกับขวดของตัวเอง ถ้าจะให้สวยนะคะ ก็จะแยกผักกี่ขวดก็จะแยกผักออกตามจำนวนขวดเลยนะคะ เช่นมีผัก 2 ชนิดก็จะมี 2 ขวดดอง แล้วก็จะวัดความสูงหั่นเป็นแท่งไม้ขีดแล้วก็ใส่ไปให้พอดีเลย ส่วนแครอทของดีเป็นแครอทจิ๋วมันเตี้ยอยู่แล้วก็จะใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ โอเคเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มีโถใส่แล้วนะคะจำนวนเท่ากันกับปริมาณลักษณะของผักนะคะ แล้วก็เราจะหั่นปอกเปลือกหั่นแล้วก็ใส่ไป ส่วนหัวไชเท้าดีจะปอกเปลือก แต่แครอทดีจะหั่นแบบนี้เลยใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วปอกหั่นตามที่เราชอบ sizing ตามที่เราชอบนะคะ ก็เนี่ยดีทำเป็นทรงไม้ขีด จะบอกว่า side note นิดนึงนะคะ หัวผักที่มันเหลือค่ะ จากท่อนที่มันใส่อาจจะไม่พอดีกับแก้วนะคะ หนูดีก็จะเก็บนะคะ นี่ไม่ได้ทิ้งนะคะ ก็ตรงหัวจุกมันนะคะ เราจะเอาไปต้มเป็นน้ำซุปสต๊อกผักก็ได้ แล้วเจ้าตัวตรงเนี้ยที่มันสามารถเอามาซอยเป็นวงๆได้นะคะ วันนั้นน่ะหนูดีก็จะทำเป็นแกงจืดหัวไชเท้าเลยค่ะ คือจะไม่มีอะไรเหลือทิ้งเลยนะคะ อันนี้คือทิ้งทั้งอันอย่างนี้ทำใจไม่ได้นะคะ แม่บ้านสมองใสทำใจไม่ได้ค่ะ เนาะ ก็จะฝากไว้นิดหนึ่งว่าไม่มีอะไรเหลือทิ้งไม่ต้องห่วงนะคะ ที่เห็นตัดไปแบบเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่นะคะ ไม่ทิ้งค่ะ โอเค ในลำดับต่อไปค่ะ เราก็จะเอาเกลือมาเลย เราจะเอาเกลือ คืออาหารญี่ปุ่นหลายๆชนิดที่เป็นผักดองเนี่ยค่ะ เขาจะใช้เกลือ ขยำขยำบางทีขยำไว้ 15 นาทีเองนะคะ ก็เป็นการดองแบบช่วงสั้นๆเลยนะคะ ผักประมาณเท่านี้ดิก็อาจจะใช้เกลือประมาณ 1 ช้อนชาประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วก็โรยลงไปเดี๋ยวเราจะขยำนะคะด้วยกัน แล้วก็ทิ้งนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา ขยำ ขยำค่อนข้างแรงเหมือนนวดผักกล่อมผักนะคนโบราณจะเรียกว่ากล่อมผักให้นิ่มใช่ไหมคะนี่ก็จะกล่อมมันนิดนึงนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ระหว่างที่เรามาทำน้ำดอง เพราะฉะนั้นเวลาของเราก็จะถือว่าประหยัดเวลาแล้วก็ใช้ได้มากๆเลย โอเค เนี่ยแหละค่ะ วิธีการดีก็จะ นวดกล่อมมันแบบนี้ โอเคเลยค่ะ เราก็นวดเขาเสร็จแล้วนะคะ ทิ้งให้เขาอยู่กับเกลือสักประมาณ 15 นาที เดี๋ยวเขาจะคายน้ำออกมา เราเทน้ำนั้นทิ้งซะ แล้วระหว่างนี้นะคะ เราก็มาถอดถุงมือ แล้วเรามาทำ น้ำดองกันดีกว่าค่ะ เรามีจานใส่ผัก2จานนะคะ แล้วเราก็จะต้องมีอีก โถหนึ่งเอาไว้สำหรับใส่ในการทำน้ำดองค่ะ ส่วนจุดที่อันที่จะใส่นะคะ ภาชนะที่จะใช้บรรจุเนี่ยค่ะหนูดีก็ใช้เป็นภาชนะแก้วมีฝาปิดแบบทรงสูง เพราะดีรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะคะ เวลามันแบบเป็นทรงสูงๆ จริงๆอันนี้เป็นแก้วใส่กาแฟเย็นของหนูดีก็หนูดีมีหลายอันหนูก็ใช้แบบนี้แหละเนาะ โอเคค่ะ สูตรดั้งเดิมเนี่ยค่ะ เขาจะใช้น้ำตาลทรายขาวกับน้ำส้มสายชูเนี่ยขาวปนกัน สัดส่วนเท่ากันเลย คือถ้าน้ำตาลทราย1ถ้วยตวง น้ำส้มสายชูก็จะ1ถ้วยตวง เพราะฉะนั้นสำหรับหนูดีนะคะ วิธีการทำอาหารของหนูดีหนูดีจะใช้วิธีการที่เรียกว่า eyeball นะคะ ก็คือใช้สายตากะเอาว่าประมาณเท่านี้แหละ แล้วก็หลังจากนั้นมีการชิมรส ถ้ารสมันถูกปากถือว่าโอเคค่ะ เนาะ อันดับแรกหนูดีก็จะขอใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ ลงไป ประมาณ2ช้อนก่อนเลย3ช้อนกินข้าวเนาะ ไม่ใช่3ช้อนโต๊ะหรืออะไรเลยนะคะ ก็จะ eyeball ลงไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ย หนูดีก็จะเทน้ำส้มสายชูลงไปให้มันมีน้ำตาล แล้วก็กวนๆให้มันเข้ากัน ตัวนี้อาจจะต้องมีรสเปรี้ยวนิดนึง อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เริ่มคนให้เข้ากัน แล้วหนูดีก็จะ ใช้น้ำร้อนค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยจะตั้งตัวนี้ไว้บนหัวเตาเลย แต่หนูดีพบว่าไม่จำเป็น คือไม่ต้องขึ้นหัวเตาก็ได้ เพราะทั้งหมดที่เราต้องการคือให้น้ำตาลละลาย เพราะฉะนั้นดีก็จะ ใช้ การน้ำร้อนเสียบปลั๊กของหนูดีเนี่ยแหละ เสียบปลั๊กน้ำร้อนมา แต่ไม่ได้ใส่น้ำร้อนเยอะนะคะ ก็ใส่ลงไปอีกประมาณเกือบเท่าตัว แล้วหนูดีก็จะ คนจนมันละลายเท่านี้ค่ะ พอละลายแล้วก็พักไว้จนเย็น หรือว่าเกือบเย็นจนอุ่นๆ แล้วก็มาเทราดผักที่เขาเริ่มคายน้ำจากการที่เกลือดึงน้ำออกจากตัวเขา แล้วก็ใส่ตู้เย็นเลย เท่านี้ค่ะ 2 วันก็จบ 2 วันเอาออกมากิน เนี่ยละลายแล้ว เร็วมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ชิมรสสักนิดหนึ่งนะคะว่าชอบหรือเปล่าวิธีการชิมรสเราก็จะมีสิ่งที่เพื่อนฝรั่งหนูดีนะคะ ที่เป็นเชฟสอนว่าอันนี้เรียก mother spoon นะคะ mother spoon ก็เป็นแบบเหมือนช้อนยานแม่อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าในครัวมีคนรอชิมประมาณ5คนเนี่ยค่ะ ทุกคนจะมีช้อนของตัวเอง แล้วเชฟอะค่ะเขาจะมีช้อนยานแม่อยู่อันหนึ่งเขาก็จะเอาช้อนเนี้ยซึ่งเป็นช้อนสะอาดตักใส่ช้อนของทุกคน แล้วทุกคนก็จะชิมโดยไม่เอาช้อนตัวเองลงไปตักในอาหารจานรวม ซึ่งถือว่าเป็น พฤติกรรมรักษาความสะอาดเนาะแบบ hygienic practice ที่ดีมากๆเลย ชิมรสให้เปรี้ยวและหวานกว่าที่คุณคิดว่าควรจะเป็นนิดนึงหนูดีจะขอใส่หวานแล้วก็เปรี้ยวเพิ่มอีกนิด เพราะว่าเดี๋ยวเจอกับผักมันจะเจือจางลงไปอีกสักนิดนึงก็ขอใส่ อันนี้อย่างที่บอกนะคือ eyeball เลยแล้วก็หนูดีจะรู้รสที่หนูดีชอบแล้วคนในครอบครัวชอบ เพราะฉะนั้นหนูก็จะเลือกรสตามที่สไตล์ที่บ้านหนูดีชอบเนาะ อาหารนะคะมันต้องลองทำไปเพราะบางทีน้ำส้มสายชูถ้าเป็นของธรรมชาติแบชนี้จะระดับความเปรี้ยวเท่านี้น้ำตาลธรรมชาติที่คุณเลือกหวานมากหวานน้อยลองใช้ลิ้นเราอะค่ะชิมรสไปเรื่อยๆเลยว่ารสนี้ชอบไหมรสนี้ชอบไหมถ้าชอบแล้วนะคะเราก็จะ เก็บสูตรอันนั้นไว้นะคะสำหรับวัตถุดิบหนนั้นแต่หนหน้าถ้าวัตถุดิบเปลี่ยนเราก็ต้องชิมรสใหม่ทุกครั้งนะคะเนี่ยสำคัญมากๆเลย เนาะโอเคค่ะชิมอีกรอบหนึ่งและเดี๋ยวเราก็จะ เนี่ยมีความเปรี้ยวแบบแทนจี้ขึ้นมากว่าที่เรา มันต้องให้เปรี้ยวกว่าที่เราต้องการนิดนึงคือถ้ากินตรงเนี้ยเรารู้สึกอร่อยไม่ได้ต้องให้มันแบบเปรี้ยวกว่าที่เราอยากจะให้กินอยากจะกินตรงนี้นิดนึงแล้วพอไปเจอกับผักมันจะแบบพอดีนัวๆเลยเนาะก็เดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ให้เย็นนิดนึงนะคะแล้วเรากลับมาดูผักเอามาประกอบร่างกันใส่ในขวดแก้วใส่ตู้เย็นอีก2วันกินได้เลยค่ะ โอเคค่ะผักนิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็น้ำดองของเราก็เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะมีเจ้าตัวนี้นะคะที่คีบมาคีบผักใส่โหลกันเลยเนื่องจากเราไม่ได้ผสมเกลือลงไปในน้ำดองเลยนะคะเราก็จะใช้เกลือที่ยังพอเหลืออยู่บนผักนั่นแหละที่เป็นตัวที่ทำให้เขาค่ะมีความเค็มวิธีการของดีง่ายๆดีจะเอียงโหลนะคะแล้วก็เอาปักคีบอย่างเงี้ยค่ะ คีบผักที่คายน้ำออกแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเลย เนาะ แบบเนี้ยง่ายๆเลยทั้งคู่เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำดองเทใส่โหลผักของเราแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
Okay.
เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ ง่ายๆ เร็วๆ แล้วก็ไม่ต้องมีการเปิดหัวเตาเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับหนูดีอะค่ะ ถ้าเราทำอาหารโฮมเมดกินเองในบ้านเนี่ย ขั้นตอนไหนที่เราสามารถที่จะประหยัดพลังงานได้หรือว่าประหยัดเวลาเราได้อะค่ะ โดยผลสัมฤทธิ์ตอนท้ายเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเลยหรือว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากเนี่ยค่ะ หนูดีก็จะเลือกขั้นตอนที่ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดพลังงานทรัพยากรนะคะ ธรรมชาติของเรา ซึ่งเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่หนูดีดองมาไว้แล้ว 1 วันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่ จะเห็นว่าสีมันมีความต่างกันอยู่นิดนึงเนาะ เหมือนกับว่าอันนึงเนี่ยน้ำมันยังไม่ซึมเข้าไปดี อีกอันนึงน้ำมันซึมเข้าไปเต็มที่แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอามากินในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลนะคะ มีสรรพคุณเยอะมาก แล้วก็ข้อดีของมันก็คือเวลาเรากินเนี่ย เราได้รับประโยชน์ได้รับสิ่งดีๆที่ติดมากับน้ำหมักแอปเปิลเนาะ และ เจ้านี่จะต้องบอกว่า 3 อันนี้นะคะ ภาคภูมิใจนำเสนออย่างยิ่ง อยากให้ทุกคนลองดูค่ะ มีขั้นตอนหนึ่งที่หนูดีไม่ได้ทำตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากทำก็ทำได้ คือในตัวนี้ค่ะ หนูดีจะเอาน้ำร้อนในกาค่ะ ลวกลงไปบนแครอทกับหัวไชเท้าที่เพิ่งปอกเสร็จก่อนที่เราจะนวดเกลือ ซึ่งขั้นตอนการลวกจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ส่วนใหญ่ดีจะลวกในวันที่หนูดีมีเวลา แล้วก็ในครั้งที่หนูดีซื้อแล้วดีไม่มั่นใจว่าหนูดีเจ้าแครอทหัวไชเท้า แตงกวาญี่ปุ่นอีกอันที่ใช้ทำได้คือแตงกวาญี่ปุ่นตัวที่ไม่ได้มีไส้เยอะอะค่ะ เราไม่แน่ใจว่าการปลูกมันออร์แกนิก 100% หรือเปล่า แต่ว่าต้องบอกว่าหนนี้บังเอิญมากๆ โชคดีหนูดีได้แครอทกับหัวไชเท้าออร์แกนิกมา ก็เลยไม่ได้รู้สึกมีความจำเป็นว่าต้องลวกอะไรขนาดนั้น แต่ดีก็ล้างอย่างดีนะคะ เพราะว่าถึงปลูกแบบออร์แกนิกก็อาจจะมีไข่พยาธิหรืออะไรที่ติดมาในดินได้ เราก็ตั้งใจล้างสักนิดนึง แล้วก็เวลาล้างก็ใช้ motion นะคะ การขัดๆเนี่ยมันก็ช่วยได้มากเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองทำดูนะคะ เป็นสูตรที่หนูดีมีการ adapt ปรับปรุงมาเอง ให้เรารู้สึกกินได้สบายใจขึ้น แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หนูดีไม่ได้กินเป็นอาหารหลัก แต่ว่าเวลาเรากินอาหารหนึ่งจานนะคะ มีอะไรเปรี้ยวๆกรอบๆ เอาไว้แนมสักนิดนึง ก็เป็นอะไรที่ชุ่มชื่นหัวใจดีเนาะ โอเคเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามดูในคลิปถัดไปนะคะ ว่าหนูดีจะมีเมนูอะไรมานำเสนอค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย